กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ มีเพื่อนสองคน คนหนึ่งชื่อคนโลภที่ชอบเก็บของทุกอย่างไว้คนเดียว อีกคนคือคนขี้ช้อที่อิจฉาความสุขของเพื่อนเสมอ วันหนึ่ง ทั้งสองเดินเล่นในป่า และพบต้นไม้เวทมนต์ที่ผลิตดอกผลทองคำส่องประกาย คนโลภตื่นเต้นอยากเก็บให้หมดทั้งต้น คนโลภเริ่มปีนต้นไม้เพื่อเด็ดผล แต่คนขี้ช้อที่อิจฉาไม่อยากให้เพื่อนได้คนเดียว จึงแอบดึงขาคนโลภลงมา ทั้งสองตกลงมาด้วยกัน ผลทองคำหลุดร่วงกระจัดกระจายไปทั่วพื้นป่า ทำให้พวกเขาไม่ได้อะไรเลย พวกเขาทะเลาะกันเองเพื่อแย่งชิงผลที่กระจาย แต่สุดท้ายสัตว์ป่ามารุมกินหมดแล้วจากไปอย่างสงบ จากนั้นทั้งสองรู้สึกสำนึกผิด ความโลภและอิจฉาทำให้สูญเสียทั้งหมด ควรแบ่งปันและรักกัน นิทานเรื่องนี้สอนให้เด็กๆ หลับฝันดีโดยไม่โลภอิจฉา